สัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิด
ดูท่า
เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัด
ดูท่านอนดูทีวี
ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โรคในช่องปากในสัตว์มักเกิดจากการมีคราบหินปูน ส่งผลให้เกิดภาวะเหงือกอักเสบ
โอ้
โรคเมล็ดพันธุ์ในช่องปาก
ท่านอนทีวีท่าน
วิธีป้องกันคือหมั่นทำความสะอาดช่องปาก
ถึงใจจริงๆสบายเลยเนาะเนาะ
โดยการแปรงฟันให้กับสัตว์เลี้ยง จะต้องฝึกความคุ้นเคยตั้งแต่ขณะลูกสัตว์
หึ อ้วน
เพื่อให้เกิดความเคยชิน จะสามารถลดการเกิดเหงือกอักเสบและฟันผุได้
คุณชาย คุณชายเพชรฮะ ฮะนอนแบะแชะดูทีวีเลยสบายใจไทยแลนด์
โอกาสนี้เสด็จไปห้องสัตว์ป่วยวิกฤต CCU ชั้น 5 ทรงเยี่ยมสุนัขในความอนุเคราะห์พันธุ์ไทยเพศเมียชื่อบัวขาว
แปรงฟันยัง
อายุประมาณ 10 ปี
ปากเป็นเปล่าหนูอ่ะ
ซึ่งได้รับอุบัติเหตุจากรถยนต์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อวันที่
มาเนี่ย
24 สิงหาคมที่ผ่านมา ทำให้ขาทั้งสี่ข้างเป็นอัมพาตจากกระดูกสันหลังผิดปกติ
พูดใจพูดใจ พูดใจ
และกระดูกข้อสะโพกเสื่อม
หมาอ้วน หมูตอนไข่ไข่
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ไข่หมูตอน
ทั้งนี้สัตวแพทย์ได้ทำการรักษาฟื้นฟูร่างกายโดยกายภาพบำบัด
อะไรอ่ะ
พร้อมกันนี้ทรงเยี่ยมสุนัขพันธุ์บีเกิลชื่อคาโกะเพศเมียอายุ 4 ปี
นอนดูหนังสบายใจไทยแลนด์
ป่วยด้วยอาการมดลูกอักเสบและภาวะเบาหวาน โดยเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาทรงร่วมกับทีมสัตวแพทย์
ไข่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  ไข่ไข่ไข่ดื้อไข่ซน
ในการทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ เพื่อผ่าตัดทำหมันรักษาอาการมดลูกอักเสบ
ไข่ดื้อไข่ซน
รวมถึงควบคุมระดับน้ำตาลให้กับสุนัขดังกล่าวด้วย
นอนดูหนังแวะแฉะเลย คุณชายแล้ว
เวลา 13:38 นาทีเสด็จออกณห้องประชุมชั้น 8 อาคารเฉลิมพระเกียรติ
โอเคค่ะ มาดูคุณชายยามดึก
80 พรรษาบรมราชินีนาถ ทรงเป็นประธานการประชุมกรรมการบริหารสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ครั้งที่ 2/2565 ออนไลน์
ดูแบบดูแบบ โอเคค่ะมาดู หมู่ตอนเรานะคะ
มีระเบียบวาระอาทิการรับรองรายงานการประชุมกรรมการบริหารครั้งที่ 1/2565 การดำเนินงานของคณะกรรมการป้องกันและระงับอุบัติภัยสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์งบประมาณปี 2566 เป็นต้น
ดึกดึกดึงดึงดูข่าว อะไรอ่ะ อะไรไปไหน นอนกับพี่หมีไป
สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้สนองพระดำริองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ในการดำเนินโครงการวิจัยเพื่อพัฒนายารักษาโรคโควิด -19 รูปแบบต่างๆ
พี่หมีนอนอยู่เนี่ย โอเคค่ะ มาดูเด็กน้อยนะคะ เอาอะไรอ่ะเอาอะไรเอาอะไรอ่ะ เอาอะไรอ่ะอ้วน
จนประสบความสำเร็จในการสังเคราะห์ยาโมนูพิลาเวีย
เอาอะไร
ต่อมาได้พระราชทานเทคโนโลยีการสังเคราะห์ยาดังกล่าวแก่รัฐบาลเมื่อเดือนธันวาคม 2564 เพื่อนำไปผลิตตำรับยาใช้ภายในประเทศ
คลิปนี้เล็กๆน้อยๆก่อนนอนนะคะ โอเคครับ เคียวเป็ดมาส่งก่อนนอนครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะอ้วนสวัสดีหน่อยสวัสดีครับไม่สนใจละจะเล่นละ
พร้อมกับทรงรับเป็นประธานคณะกรรมการเพื่อพัฒนายาระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และกระทรวงสาธารณสุข
นี่ค่ะมีใครเนี่ยพี่มี่จะนอนแล้วนะ
ตามคำกราบทูลเชิญของสำนักนายกรัฐมนตรี
นี่พี่มี่จะนอนแล้วพี่จะนอนแล้ว
ด้วยนำความรู้ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
นอนไปแล้ว
มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผลงานวิจัยตัวยาเคมีและชีววัตถุ
ของเล่นของรักของห่วง ขอพี่มี่ได้ปะ
อันก่อให้เกิดคุณประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติต่อไปในอนาคต
ขอ ขอไม่ได้ไงโอ้โห
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรม
ของรักของห่วงเอาไปไหนแก
To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ
พาไปเที่ยวแก
To Be Number One ของวิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เวลา 19 นาฬิกาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปวิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรีอำเภอเมือง
ขอแล้วขอ จะกระจุกใหญ่ตูดอย่าตูด อย่าตูด
จังหวัดปราจีนบุรี
อันนี้
ทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ
เล่นด้วยเล่นด้วย เอามาเก็บเอามาเก็บเล่นแล้วเก็บของเล่นน่ะ
To Be Number One ของวิทยาลัย ชมรม To Be Number One กิจกรรมเด่นคือการรณรงค์ป้องกันและแก้ไข
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ